Welcome to ป้าหนาลุงเดอ Channel สวัสดีค่ะลุงเดอ
Titanic Museum.
Titanic Museum Jack and Rose Let's go ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ คออาจจะสั้นนิดนึงนะคะ ใส่ผ้าพันคอ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่ามันจะอัดฝนอาจจะตกอะค่ะ ฝนอาจจะตกนะคะ มันคลึ้มค่ะ อากาศคลึ้มฝนอาจจะตกค่ะ ก็เลยใส่ผ้าพันคอ เดี๋ยวกำลังเดินทางไปนะคะ
ตอนนี้นะคะป้าหนากับลุงเดินนะคะกำลังเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์ titanic หรือว่า Titanic Museum นะคะเพื่อนๆ ป้าหนากับลุงเดอพอดีขับรถมาจาก Ireland ใต้นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวขับรถไปที่ museum เลยดีกว่านะคะ แต่ว่า ระยะเวลาที่ใช้ในการขับรถนั้นไม่นานค่ะ จริงๆแล้วไม่นานนะคะ 10 หรือ 15 นาทีเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับตัวเมืองหรือว่าโรงแรมที่ป้าหนากับลุงเดอพักนะคะ แต่ปัญหาก็คือลุงเดอไม่ชินทางค่ะเพื่อนๆนะคะ บางครั้งก็เลี้ยวผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้อง ไปเลี้ยวกลับมาใหม่นะคะ ตอนแรกกะเวลาไม่ถูกนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 หรือถึง 25 นาทีเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครที่จะเดินทางไปที่ Titanic Museum นะคะป้าหนามีคำแนะนำนะคะว่า คือไม่ต้องขับรถไปเองนะคะ แนะนำให้ซื้อตั๋วเป็น bus city tour ค่ะ ก็คือ ตั๋วนะคะมันจะสามารถใช้ได้ 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เราก็ขึ้นรถบัสที่ในตัวเมืองนะคะ City Tour Bus นะคะที่ในตัวเมืองเลยนะคะ แล้วก็จะมี stop ที่ Titanic Museum ค่ะนะคะ แล้วเวลากลับเนี่ยก็คือก็จะมี เขาเรียกอะไรนะคะ City Tour Bus เนี่ยค่ะทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องขับรถให้ยุ่งยากแล้วก็เสียเวลานะคะ แป๊บเดียวเองค่ะ เพราะว่าป้าหนากับลุงเดิมไม่ทราบนะคะว่ารถบัส City Tour Bus นะคะไปที่ stop ที่ Titanic Museum เพราะว่าป้าหนากับลุงเดอไปที่ museum เนี่ยวันที่2นะคะที่มาถึงแต่ว่า ซื้อตั๋วเพื่อที่จะ นั่งรถชมเมืองนะคะในวันที่3นะคะ พอมาถึงที่ Titanic Museum แล้วถึงบางอ้อเลยค่ะว่าโอ๊ยเราไม่น่าขับมาเองเลย <laughs> เสียเวลาเปล่านะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วค่ะ เห็นซ้ายมือไหมคะ ซ้ายมือตึกเนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ ตึกนี้แหละค่ะนะคะ ซ้ายมือตรงนี้นะคะ เป็น Titanic Museum นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ค่ะ แคปหน้าจอให้ดูเลยนะคะ เจอแล้วนะคะ สถานที่ตำนาน Jack and Rose นะคะ คลิปนี้พอมาถึงที่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวป้าหนากับลุงเดอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะป้าหนากับลุงเดอจะพาไปดูข้างในค่ะว่าที่ Titanic Museum เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ Jack and Rose นะคะ หนังดังมากสมัยตอนป้าหนาเป็นวัยรุ่นนะคะ ต้องแบบว่าไปก๊อปปี้ซีดีไปซื้อซีดีไม่ใช่ก๊อปปี้ไปซื้อซีดีมาดูเลยนะคะเพื่อนเพื่อนคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย